สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆมาชม ตลาดคนเดินนะคะ บรรยากาศนะคะบรรยากาศสวยๆค่ะ ยามกลางคืนของกรุงเทพมหานครนะคะ ประดับด้วยต้นคริสต์มาสสวยมากประดับไฟนะคะ นี่ค่ะ ทางเข้านะคะ สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ ตลาดคนเดินนะคะ ตลาดคนเดินยามค่ำคืนค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้ทางเข้านะคะเพื่อนๆ อันนี้ทางเข้าค่ะ ยามค่ำคืนประดับไฟสวยมากเลยค่ะ นะคะ สวยค่ะ สวยค่ะ สวยเฉพาะกลางคืนนะคะ แต่กลางวันอาจจะไม่สวยเพราะไม่มีไฟเนาะ นะคะ ถ่ายเป็นวิดีโออาจจะไม่สวยเหมือนของจริงนะคะ ของจริงจะสวยมากเลยค่ะ นะคะ ตลาดคนเดินนะคะ ตลาดคนเดินเล่นนะคะ ตลาดคนเดินเล่น นะคะ เห็นหรือเปล่าเนาะไฟ ตลาดคนเดินยามกลางคืนนะคะ เดินเล่นกันค่ะ ไม่เวลาถ่ายในวิดีโอแล้วไฟมันไม่ค่อยสวยเหมือนของจริงเนาะ นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวเจ๊สุจะพาไปเดินเล่นข้างในนะคะ